ก็เราได้คัดสรรคู่มวยมาให้ชมกัน2คู่ครับมีคู่รองกับคู่เอก ไปสรุปผลคู่อื่นๆครับคู่แรกครับประเสริฐศักดิ์ส.ประสบโชคครับชนะคะแนนเป็นต่อปวีรพงศ์คู่ที่2ลานบุญเพชรนนนารายครับชนะคะแนนเหนือเพชรเพชรเจ้าพญาคู่ที่3ตามสั่งสุวิทยิมชนะคะแนนดวงสมพงษ์เมืองมีขิดคู่ที่4น้ำเพชรสอทานทิพย์แพ้คะแนนวรชาติเล็กนพันธเสนครับคู่5ครับแสนฤทธิ์สุรนารียิมชนะคะแนนปิ่นเพชรสิทธิ์เจ๊แดงครับ เอาละครับมากันที่คู่รองของรายการครับในพิกัด121 ปอนด์บินบนศิษย์ดนัยครับวันนี้เจอกับแอ๊ดดำทีเด็ด 99 ครับผม ทางด้านบินบนครับชื่อจริงครับนายพัชระบินบนอายุ 19 ปีสูง 173 เซนติเมตรครับมาจากอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับค่าตัวไฟล่าสุด 30,000 บาทส่วนทางด้านแอ๊ดดำครับ ชื่อจริงครับพิพัฒน์พงษ์คาอิ่มครับอายุ 18 สูง 167 เซนติเมตรมาจากบ้านโปร่งราชบุรี 30,000 บาทเช่นเดียวกันค่าตัว มากันที่ยกที่ 3 ครับคู่นี้ต้องบอกว่าบินบนนี่ ฟอร์มไม่ค่อยดีครับแพ้มาหลายไฟต์ติดๆกัน วันนี้นี่จะมาขอแจ้งเกิดครับมาพบกับแอ๊ดดำวันนี้2ยกแรกนี่เป็นแอ๊ดดำนี่ขยับต่อเล็กน้อยครับว่าทางด้านบินบนนี่ตั้งรับมากไปครับมาดูยกที่ 3 เลยครับ ช่วงนี้นี่เข้ามาปล้ำตีกันอยู่ในวงในครับ บินบนพยายามตี พิกัดนี้นี่เมื่อเช้ามาสอบนี่บินบนมาเกินไปถึง 3.2 ปอนด์แต่ว่าชั่งจริงนี่เหลือ 122 ครับแล้วก็ลดมา 1 ปอนด์ส่วนทางด้านแอ๊ดดำนี่ มาได้ดีครับชั่งจริงนี่เกินไปแค่ 0.2 แล้วก็ลดมาแต่สบายๆครับ โอ้ยจังหวะนี้นี่โดนพลิกมาจะเข่าตามน้ำแต่ไม่โดนครับทางด้านแอ๊ดดำโอ้ยเตะลูกนี้เสียงดังฟังชัดครับผมแอ๊ดดำ บินบนพยายามจะคืนแต่ว่าไม่โดน แต่จังหวะนี่ ตรงนี้นี่แอ๊ดดำยังได้เปรียบอยู่แต่บินบนต้องเดินครับเพราะสถานการณ์เป็นรองอยู่ แหมพยายามตัวโดนหมัดโดนเข่าไปอีกครับบินบนเดินเข้าไปนี่ต้องระวังครับ แหมอาวุธนี่ แอ๊ดดำนี่ได้ยังลูกหนักๆโอ้ยแต่ว่า ตีลูกนี้ก็เข้าเหมือนกันครับบินบน โอ้พยายามนี่ขับค้ำไว้เลยครับบินบน เดินต่อยหมัดแล้วเข่าโอ้ย วาดแข้งไปอีกครับบินบนตี โดนตีคืนเหมือนกันครับโอ้โหแอ๊ดดำก็ไม่ยอมไม่ปล่อยให้ทำอยู่ฝ่ายเดียวพยายามสับศอกโอ้โหสวนศอกกันสนุกเลยครับ นี่ครับจังหวะกด ตามตีวงในครับ บินบนในช่วงนี้นี่ทำได้ดีครับ เดินเข้ามาทีโดนแข้งไปอีก แลกกันสนุกแล้วครับช่วงนี้แข้งซ้ายคืนไป มือดันเข้าไปเตะซ้ำ ทางด้านแอดดำครับโอ้ย เข่าเจอเข่าแล้วก็ต้องแยกออกมาครับติดเชือกแล้ว แล้วก็หมดยกที่3ครับ โอ้โหสถานการณ์ต้องบอกว่าหมดยกที่3นี่แอดดำขยับไปต่อถึง 3-1 4-1 เรียกว่าได้มาดอกหลายๆดอกครับเน้นๆเลย บินบนก็พยายามจะเดินคืนครับแต่ก็ยังไม่แน่ครับเพราะว่าสถานการณ์นี่ เพียง3ยกครับยังเหลืออีก6นาทีเต็มๆมากันที่ยกที่4ครับ บินบนต้องเดินแล้วโอ้ยมาดูแล้วก็ยกที่4ได้เปรียบความสูงเล็กน้อยครับ ประมาณ7เซนติเมตรครับผม6-7เซนติเมตรนี่ พยายามจะโอ้ยโดนเทลูกนี้แต่ไม่หล่นครับยังไวครับบินบน ถีบดักลูกนี้มาตีเข่าโอ้แต่โดนจังหวะเหลี่ยมครับพลิกของมาของแอดดำนี่ เสียหลักเลยครับพยายามสับศอกครับแทงเข่าลูกนี้ครับบินบน ศอกมาก็ศอกกลับไปครับแอดดำไม่ยอมแต่โดนเข่าครับ ชัดเจนครับเมื่อกี้ครับบินบน ได้แทงเน้นๆไปครับโอ้โหแต่ว่า แอดดำยังเหนียวครับ พยายามจะบิดกลับมาแล้วโอ้แล้วก็หล่นครับแอดดำอยู่ข้างบนเลย ต่อยหมัดเข้าลำตัวครับ หมุนกลับมาตีตีตีโอ้โหซอยเป็นยิกยิกเลย แต่บินบนก็พลิกมาตีคืนเหมือนกัน ต่างคนต่างทำได้แหละครับ ยกนี้นี่บินโอ้ยแล้วแทงลูกนี้ชัดเจนครับซ้ำไปอีก สีข้างนี่แดงแล้วครับแอดดำ โอ้โห เอาละฮะสถานการณ์เริ่มจะสูสีครับเริ่มจะมีเสียงท่านรองนี่ คือฮาแล้วครับ โอ้ เข่าลูกนี้นี่ก็เข้าเป้าแต่ว่าก็โดนคืนเหมือนกันครับนี่ครับแอดดำพยายามยกมาขวางไว้ นี่ ตีเข้าไป ไปที่มุมแล้วโอ้ต้องแยกครับ แต่ยกที่สี่นี่บินบนที่เดินมา พยายามจะงัดแต่ไม่หล่นแต่แข้งได้ตีเข้าไปอีก ยังไงครับรัดกันอยู่ ตีตีโอ้โหแอดดำยังได้ลูกขยันครับ แหมบินบนนี่ทำท่าจะเดินตลอดครับแต่ว่าแรงนี่จะเริ่มอ่อนแล้วโอ้ยจะโดนเทลูกนี้เสียหลักเหมือนกัน มาตีกันอีกยังไม่หยุด โอ้แต่ สีข้างแดงนะครับแอดดำนี่บินบนก็ยกนี้นี่มาเลยครับ อึ้งโอ้โหเรียกว่า ยกนี้นี่ทำได้ดีครับสำหรับบินบนศิษย์ดนัย ราคานี่ก็พลิกกลับมาครับยก5ถึงชิงดำเลย สถานการณ์ชักจะไม่แน่นอนแล้วครับ สูสีครับคู่นี้ โอ้แต่โดนเทครับ เสียเลยครับเริ่มขึ้นมาแต่ โอ้แลกกันสนุกเลยครับชิงดำยกสุดท้าย คู่รองครับศึกเพชรเจ้าพระยา โอ้โหบินบนครับเด้งตีลูกนี้ แต่แอดดำก็พยายามจะบิดโอ้ยแล้วโดนไปอีกนะพี่เลี้ยงมุมน้ำเงินครับจากทีเด็ด99นี่บอกให้เดินแล้วครับ โอ้อยู่ที่ค่ายนี่ก็ซ้อมดีครับ มวยที่ค่ายเมื่อวานสายลมน้อยก็มา โอ้ย ยังไงครับ ยกนี้ ต้องชิงดำต้องเดินแล้วครับแอดดำนี่รอสวนแล้วก็ได้ครับ แลกแข้งกันเหมือนกันครับ พยายามตี ยกขายกแข้งขัดขวางไว้ก่อนแอดดำไม่ปล่อยให้ทำง่ายๆครับ แต่ยิ่งทำมาราคายิ่งขยับครับแอดดำตีอีกแล้ว โอ้ย บินบนเริ่มจะออกอาการหมดแรงครับแต่ต้องเดินครับเป็นรองอยู่ เดินมาตีก็โดนเทหักไม่หล่น พลิกกลับมาบินบนเริ่มจะตีได้โดแต่ว่าจังหวะขยันลูกขยันของแอดดำนี่ทำได้ดีกว่าครับ แต่ยกขาขึ้นมาแทงเป็น2-3ทีติดกัน เทออกมา ตี โอ้ลูกนี้นี่เข้าเต็มเน้นครับ มาบินบนก็ยังต้องทำต่อเนื่องครับเพราะว่ามาผ่อนแล้วก็ โดนเขาตีคืน พยายามเดินครับช่วงท้ายแล้ว เดินมาต่อยหมัดแล้วครับเพราะว่าเป็นรองอยู่แล้วก็หมดยกที่5ครับ กรรมการครับก็รอรวบรวมคะแนน ก็ไม่น่ามีปัญหาครับสำหรับทางแอดดำครับทีเด็ด99ก็พาเพื่อนมาส่งที่มุมแดงเลยครับ ขอโทษขอโพยกันครับแล้วก็กรรมการ รวบรวมคะแนนทั้ง3ท่านครับ แล้วก็หันมาชูมือให้ทางด้านแอดดำทีเด็ด99ครับเอาชนะคะแนนบินบนศิษย์ดนัยไปได้ แม้วันนี้ที่เวทีราชดำเนินนี่ชาวต่างชาติเข้าต่อเนื่องครับวันนี้นี่เก็บยอดค่าผ่านประตูได้ถึง 575,900 บาทชาวต่างชาติ134 คน